แมวติดโควิดนะครับเบลเยียมชี้เคสพิเศษนะครับเจ้านายใกล้ชิดเกิน สัตว์ไม่แพร่ต่อนะครับสำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่ากรณีพบว่าแมวติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับหลังได้รับเชื้อปนเปื้อนจากเจ้านายในประเทศเบลเยียมนะครับดร.เอมานูเอล อองเดรนะครับโฆษกสำนักงานสาธารณสุขเบลเยียมนะครับแถลงว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่หายากมากนะครับและเป็นเคสพิเศษที่แยกเดี่ยวนะครับโดยพบว่านักวิจัยที่คณะสัตวแพทย์นะครับเมืองเลเย่ประเทศเบลเยียมนะครับลักษณะเป็นการติดต่อจากความใกล้ชิดระหว่างสัตว์กับมนุษย์นะครับที่ติดอยู่ก่อนแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าสัตว์เลี้ยงที่ติดเชื้อปนเปื้อนจากมนุษย์ไม่มีความเสี่ยงใดๆที่จะทำให้มนุษย์ติดเชื้อจากมันได้นะครับดร.อองเดรนะครับก็กล่าวว่าไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะคิดว่าเป็นไปได้นะครับสัตว์จะเป็นพาหะนำโรคการระบาดในสังคมของเรานะอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของดร.อองเดรนะเอมานูเอลนะครับ มีกรณีคล้ายกันนะครับก่อนหน้านี้ที่ประเทศฮ่องกงนะครับมีผู้พบสุนัข2ตัวเนี่ยติดเชื้อไวรัสโคโรนาเหมือนกันนะระหว่างการตรวจหาในสุนัข17ตัวและแมว8ตัวนะครับที่ใกล้ชิดกับเจ้านายที่ป่วยเป็นโควิด -19 นะครับสำหรับสุนัขที่ติดเชื้อที่ฮ่องกงเนี่ยไม่แสดงอาการป่วยใดๆนะครับแต่แมวมีอาการป่วยที่ระบบหายใจนะครับและระบบย่อยอาหารท้องร่วงและอ้วกและหายใจลำบากนะครับ สำนักงานความปลอดภัยทางด้านอาหารของเบลเยียมเนี่ยแถลงย้ำว่า ไม่มีหลักฐานใดที่บ่งบอกว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะแพร่ไวรัสมาสู่คนหรือสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆได้นะครับคำแนะนำนะครับป้องกันเบื้องต้นก็คือให้รักษาอนามัยเมื่อสัตว์เลี้ยง เมื่อต้องสัมผัสหรือว่าต้องล้างมือจากการอุ้มหรือสัมผัสก็อย่าให้มันมาเลียที่หน้านะครับขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสดนะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ